สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในคลิปนี้ จะขออนุญาตหยิบเรื่องของการเลือกสมาชิกวุฒิสภา หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสว ขึ้นมาพูดคุยกันนะครับ เอ่อ สวที่เพิ่งเลือกกันแล้วเสร็จไปเมื่อวานนี้คือเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นการเลือกสวตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งแรก หลังจากสวตามบทเฉพาะกาล ซึ่งมีที่มาที่ไปจากคณะรัฐประหารคสช.หมดอำนาจลง และจากที่มาที่ไปดังกล่าวนั้น นะ สวชุดดังกล่าวเนี่ยนะครับ จึงถูกประชาชนนะและพรรคการเมืองที่อยู่ในฝั่งของประชาธิปไตย ก็ต่างขนานนามหรือเรียกนะพวกท่านว่าสวทาส หรือ นะบางคนก็เรียกว่าสวผลไม้พิษ หรือสวที่มาจากต้นไม้พิษครับ ซึ่งเรื่องอย่างนี้ผมว่า ท่านสวทั้งหลายท่านก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าท่านก็มีที่มาที่ไป นะจนเป็นมูลเหตุให้ทำให้ประชาชนเรียกขานท่านเช่นนั้นได้ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่หลังนะจากที่ทราบผลของการเลือกสวในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อพิจารณา นะจากผลของคะแนนแล้วเนี่ยนะครับ นะจากทั้ง ยี่สิบ กลุ่มอาชีพแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ กลับไม่สามารถที่จะทำให้สวหรือว่าที่สวชุดนี้เนี่ยนะครับ หลุดพ้นไปจากคำว่าสวทาสไปได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้ที่ คาดว่าจะได้เป็นสวเนี่ยนะครับ จากการเลือกที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเนี่ยนะครับ เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือประมาณ ห้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ผมพิจารณาว่า พวกท่านยอมสยบอยู่ ใต้ปีกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่เข้ามานะวางแผน นะเข้ามาบริหารและจัดการนะครับ นะเป็นการทำอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การเลือกนะ ในระดับอำเภอ มาระดับจังหวัดมาจนถึงระดับประเทศครับ มันเป็นระบบจริงๆนะครับ แล้วก็ทุกอย่างมันบ่งชี้ได้หมดครับว่าได้มีการดำเนินการจัดการอย่างอย่างดีอย่างเป็นระบบเช่นนี้นะครับ ครับ เราจะมาวิเคราะห์ผลของคะแนนในรอบสุดท้ายนี้ด้วยกันนะครับ จากผลของคะแนนเนี่ยนะครับ พบว่า ในแต่ละกลุ่มอาชีพ มีสัดส่วนของคนที่ได้คะแนนอยู่ในกลุ่มสูง นะซึ่งก็มีคะแนนใกล้ๆกันนะครับ ต่อคนที่ได้คะแนนอยู่ในกลุ่มต่ำ ซึ่งก็มีคะแนนใกล้ๆกันเช่นเดียวกันนะครับ นะสัดส่วนของคนได้คะแนนในกลุ่มสูงกับคนได้คะแนนในกลุ่มต่ำของแต่ละอาชีพนะครับ นะอยู่ที่ประมาณหกต่อสี่ คือหกคนนั้นได้คะแนนในกลุ่มสูงอีกสี่คนนั้นได้คะแนนในกลุ่มต่ำ อันนี้มีถึง สิบเก้า กลุ่มอาชีพเลยนะครับใน ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ ยกเว้นกลุ่มอาชีพที่ สิบสี่ คือกลุ่มสตรีเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นครับที่มีสัดส่วนออกเป็น ห้าต่อห้า คือได้คะแนนในกลุ่มสูง ห้า คน และได้คะแนนอยู่ในกลุ่มต่ำอีก ห้า คนแต่ก็ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งเราอาจจะกล่าวได้ว่าทั้ง ยี่สิบ กลุ่มเลยนั้นนะครับมีสัดส่วนของคนที่ได้คะแนนในกลุ่มสูงต่อคนที่ได้คะแนนอยู่ในกลุ่มต่ำเนี่ยเป็น หกต่อสี่ ก็อาจจะพูดได้นะครับ ผลของคะแนนที่ออกมาเช่นนี้นะครับมันเป็นการ บ่งชี้นะครับ ว่าในกลุ่มของผู้ได้คะแนนสูง หก คนแรกนะครับ นะของแต่ละอาชีพนั้น น่าจะได้ถูกบล็อกตัวบุคคลเอาไว้แล้ว เพราะหากเป็นการเลือกนะโดยธรรมชาติ นะผมว่าไม่มีวันละครับที่ผลของคะแนนจะออกมาเป็นเช่นนี้ได้อย่างแน่นอน นะเนื่องจากว่าการเลือกในรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันเป็นการเลือกที่เกิดขึ้นทันทีหรือทำทันทีหลังจากที่ได้มีการแบ่งกลุ่มอาชีพออกเป็นสี่สายสายละห้าอาชีพครับจึงไม่ใช่เรื่องง่ายว่าใครจะอยู่ในกลุ่มไหนครับก็ยากที่จะรู้ว่าใครเป็นใครครับยกเว้น นะได้มีการจัดเตรียมมีการจัดการเอาไว้แล้วตั้งแต่ต้นครับหรือที่เรารู้จักกันดีว่ามีการทำโพยหรือมีโพยอยู่ในมือแล้วนั่นเองนะครับ ก็ขนาดคนที่มีชื่อเสียงนะที่เป็นที่รู้จักกันทั้งประเทศอย่างเช่นท่านอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยนะครับท่านก็ยังไม่ผ่านการคัดเลือกเลยนะครับ มันต้องมีโพยแน่นอนนะครับอย่างนี้ผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ ส่วนในอีกพวกหนึ่งนะก็คือว่าที่สวอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ หรือนะครับ ถ้าจำแนกเป็นรายกลุ่มอาชีพก็คือ สี่ คนจาก สิบ คนเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ได้คะแนนอยู่ในกลุ่มต่ำครับก็ได้คะแนนอยู่ในกลุ่มต่ำแต่คือคะแนนก็ไม่ต่างกันใกล้ๆกันนะฮะอยู่ในกลุ่มต่ำแต่คะแนนของเอ่อคนที่ได้คะแนนในกลุ่มต่ำนี้ห่างจากคะแนนของคนที่ได้คะแนนอยู่ในกลุ่มสูงค่อนข้างมากครับ ในบางกลุ่มอาชีพนั้นน้อยกว่าเป็นเท่าตัวก็มีนะครับนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะเรียกสวในกลุ่มนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ว่าเป็นสวอิสระก็น่าจะได้ครับ ซึ่งแน่นอนครับก็คงมีการจัดการจับกลุ่มจับมือกันหรือทำ เอ็ม โอ ยู กันนะครับ นะแต่ก็จะเป็นการจับมือหรือทำ เอ็ม โอ ยู กันอย่างไม่ค่อยจะเป็นระบบเท่าไหร่นะครับก็เป็นไปตามศักยภาพแล้วก็เป็นไปตาม connection ของแต่ละท่านซึ่งมีไม่เท่ากัน ทั้งนี้ก็รวมถึงผู้สมัครที่หลุดไปในการเลือกนะในรอบแรกของการเลือกระดับประเทศด้วยนะครับซึ่งก็มีข่าวว่าเอ่อมีการหลอกกันครับ นะมีการเทกันในช่วงท้ายๆ นะก็หมายความว่าไม่มีความซื่อสัตย์ให้กันครับทั้งๆที่มีการจับมือกันไว้แล้วมีการทำ เอ็ม โอ ยู กันเอาไว้แล้วแต่สุดท้ายก็ เปลี่ยนแปลงนะครับหรือไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับในเบื้องต้นนะครับ เราจะหวังอะไรกับว่าที่สวที่ไม่มีความซื่อสัตย์นะฮะ ในการที่จะให้หรือมีซึ่งกันและกันนะครับเราจะหวังอะไรได้บ้างครับ ในภาพรวมเนี่ยนะครับ ว่าที่สวบล็อกโหวตหรือสวจัดตั้งหรือสวทาสซึ่งผมมองว่าเป็นสวที่ซุกอยู่ภายใต้ปีกของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่ต้องการเข้าไปควบคุมสภาสูงเนี่ยนะครับ อาจจะมีถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าคนจากสองร้อยคนนะครับ คิดก็เป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะครับส่วนว่าที่สวอิสระ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้จะสามารถรวมตัวกัน หรือจับมือกันนะได้อย่างมั่นคง และไม่หวั่นไหว กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านตามรายทางของการเป็นสวหรือไม่ สวหรือว่าที่สวในกลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณแปดสิบเอ็ดคนหรือร้อยละ สี่สิบจุดห้า นะครับซึ่งประชาชนนะอย่างเราเราก็คงต้องติดตามดูการทำงานแล้วก็ให้กำลังใจบรรดาสวอิสระเหล่านี้ไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ เอ่อ ครับคำถามก็คือประชาชนจะได้อะไรจากสวทาสนะครับ ซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ ที่เข้ามาเป็นสวได้ด้วย การบริหารจัดการของพรรคการเมือง ไม่ได้นะครับ มีการแข่งขันกันอย่าง ตรงไปตรงมาหรือที่เรียกว่าแข่งกันอย่างแฟร์ๆเนี่ยนะครับ ทำให้สวเหล่านี้น่าจะขาดความเป็นอิสระ ที่จะคิดหรือที่จะทำอะไร อันเป็นประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการพิจารณาแต่งตั้งองค์กรอิสระที่อยู่ในอำนาจของสวที่จะต้องพิจารณาครับว่าท่านมีอิสระหรือต้องทำตามคำสั่งของพรรคการเมืองที่ท่านไปซุกอยู่ใต้ปีกของเขานะครับ ครับผมมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้น นะฮะในวันนี้ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ตั้งแต่คณะคสช.ที่ทำรัฐประหารยึดอำนาจเข้ามา คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีคุณมีชัยเป็นประธาน ที่ไม่ทราบว่าออกแบบกันยังไงถึงได้นะการเลือก เอ่อ สวที่ขออนุญาตนะครับพิกลพิการเช่นนี้ออกมาได้ นะกลุ่ม ก้อนหรือพรรคการเมืองที่เข้ามาแทรกแซงเพื่อหวังที่จะเข้าไปควบคุมหรือมีบทบาทชี้นำ นะสภาสูงนะครับหรือกกต.ครับที่ มีหน้าที่ต้องทำให้การเลือกในทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับแต่ผมฟังดูแล้วเหมือนกกต.ท่านจะบอกว่ามันไม่มีหลักฐานหรือมันหาหลักฐานยากนะที่จะเข้าไปดำเนินการจัดการในเรื่องนี้ครับทั้งๆที่ก็ที่ผ่านมาตั้งแต่การเลือกในระดับอำเภอแล้วผมก็ได้ยินเสียง ตะโกนบอกลอยๆออกมาจากคนที่เขามีหลักฐานข้อมูลว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลในการเลือกสวกันตั้งแต่ระดับอำเภอมาแล้วนะครับ ครับก็ คงต้องรอฟังการประกาศผลอย่างเป็นทางการจากกกต.ซึ่งตามไทม์ไลน์นั้นก็ว่าจะเป็นวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ครับในเบื้องต้นนั้นก็ขอให้ว่าที่สวทุกๆท่าน ได้เป็นสวตัวจริงกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเราประชาชนนะจะเฝ้าติดตามดูการทำงาน ของท่าน ว่าท่านเลือกที่จะทำงาน หรือเป็นสวของประชาชน หรือเป็นสวทาสของพรรคการเมืองอุบาท นะฮะที่เข้ามา หวังที่จะหาประโยชน์หรือเข้ามาควบคุมนะเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกวุฒิสภากันแน่ครับครับคลิปนี้ขอเอ่อวิเคราะห์วิจารณ์เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับวิดีโอคลิปของผมครับเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ